โอ้ my god ตำรวจตามทุกคน โอ้มาเป็นขบวน อย่าครับ โอ้ หนีตำรวจโดยการ เห่อแล้วไปเลยแล้วกัน แล้วพุ่งออกมาแบบดิจิตอลหลอกตำรวจครับเป็นไงโอ้ย กลับมาทำงานครับหาตังค์ดีกว่าครับทุกคนนะ ผมเป็นช่างครับวันนี้ นี่ครับอู่รถผมครับเป็นไงทุกคนฮะโอ้ มาครับทำงานเราทุกคนฮะ มาครับ service ครับ คันนี้มีคนสั่งไว้ทุกคนนะนี่นะ เป็น รถ four wheel นะฮะ คันนี้เลยนะครับสามารถลุยไฟเอ้ยลุยไฟ ขึ้นเขาลงห้วยนะครับเนี่ย four wheel ครับ สีดีครับลูกค้าสั่งไว้นะเป็นสี สไตล์แบบว่า เอาไว้แบบ ขึ้นป่านะครับส่องสัตว์นะอันนี้ นี่ดีกว่าครับสีครีมครับ สวยครับนี้ bodywork นะฮะ นี่ครับเราเป็นการชนแบบ สีเดียวกันครับนี่ เป็นไง เข้ากับรถนะนี้ bumper ข้างหลัง นะฮะ นี่ครับติดแบบว่าโชว์นิดนึงครับโชว์ลายนะฮะเป็นการโต้ลมครับนี้ เอ้ยตัดลายว่ะ นี่ครับลูกค้าชอบเข้าป่านะครับนี้ผมว่าเข้าครับนี่ครับ นี่เลยครับ ทรงนี้เลยครับ นี่ครับนี่ว่ะนี่สวยเลยเข้าเลยนี่เข้าเลย สเกิร์ต โอ้ เรียบร้อยทุกคนครับเราแต่งให้ลูกค้าเรียบร้อยครับนี้เป็นแนวว่า 4 wheel นะผมแต่งมาแบบเป็นนะฮะแล้วคนนี้แต่งเป็นแบบว่าลายพรางนะฮะเอาไว้แบบลูกค้าต้องการเอาไปส่องสัตว์ครับนี่ฮะเข้าป่าเข้าเขาแล้วหมดแบบนี้นะฮะ ทุกคน พร้อมส่งครับ ไปครับ Auto Shop Service คุณลูกค้าครับผมเอารถมาส่งแล้วครับ ไปทุกคนนะ ว่านี้นะ ไปเลยครับรถแรงครับ อุ้ย เยอะรถโอ้ไม่ หรือ23,000โอ้กอด เย่ อีกแค่1 กิโลข้างหน้าครับเมื่อกี้ชนบีนึงครับอะไรครับเหลือ23,000ครับนะ ทำการส่งของให้ลูกค้าครับ วอต ซ้ายนี่ฮะเรา เอ้ยโอ้ โหแรงกว่าคันนี้ใช้ได้ครับบอกเลยว่าใช้ได้ครับ ดูครับ ปัดตูดมานี้ นี่ครับเราส่งครับ อ้าวผิดทางหรือสีข้างพังครับ ถอยดีครับ จอดให้ลูกค้า อ้าว อะไรไปแล้ว เป็นไงครับทุกคนลูกค้าอุ้ย ลูกค้าจะหงุดหงิดนะครับตอนนี้ เยอะเด้อ50,000ทุกคน โอ้ไม่ก็ damage 1,800ลบไปนิดนึงครับ <laughs> ลูกค้าหงุดหงิด ขออภัยครับคุณลูกค้าขออภัยครับโทษทีนะครับคุณลูกค้า อ้าวรอยปาก อุ้ย อุ้ยรถทุกคน ว้าว อ๋อคันนี้คันใหม่ครับอย่างแรง รถของออเดอร์เนี่ยเอาไปส่งครับโอ้ my god โทษ ส่งที่ไหนวะเนี่ย ท่าเรือทุกคนครับไปครับ รถไปส่งลูกค้าครับวันนี้ นะครับ ทำงานสุจริตครับโอ้ my เราเทรถให้ลูกค้าครับนี่ แรงจัดทุกคนดูครับความไวของเขาครับโอ้เป็นไงฮะ เฉียวนิดหนึ่งครับลูกค้าจะไม่พูดโอ้ยปัดปัดปัด ไปทุกคน ไปต่อครับถึงแล้วครับ คันนี้ถือว่าดีมากครับดูครับ การเข้าโค้งเขาดูครับ ดูครับนิดหนึ่งครับชนนิดหนึ่งไม่เป็นไร นะ เปิดนะครับ ลูเปิดนะครับ เปิดด้วย เอ้ย มันเปิดทีนิดอย่างนั้นนะโอ้เปิดดี ไปแล้วครับ ดูครับโอ้โหมันจัดคันนี้ ถึงแล้วข้างหน้านี่ครับทุกคนนะ รถไปฝากให้กับลูกค้าของเรานะ จอดถึงครับนี่ครับส่ง โปรเซส เรียบร้อยครับ นะ โอ้ย เสร็จงานดีครับวันนี้โอ้โห ทำรถทั้งวันครับวันนี้ โอ้ กลับบ้านเลยครับทุกคน เดินทางกลับบ้านอ่ะ มีอะไรปะหนุ่มฮะ
Consuelo's confirmation won't last all day.
อะไร อ้าว เอ้ามีเรื่องนี่ยังไงอ่ะลงมาเปล่า
Die.
ฮะยังไงโอ้ย
Than you.
โอ้ยยังไงฮะมีเรื่องดิครับมีเรื่องดิครับมีเรื่องดิครับยังไง อุ้ย ยังไงพ่อหนุ่ม ไง เป็นยังไงรถฟรีขับครับเราสวยครับ ไปครับ หลังจากผมปลอมตัวมาแล้วครับวันนี้เดี๋ยวครับปิดเพลงนึงครับเดี๋ยวปิดไงวะ ดุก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 เนี่ย ผมปลอมตัวมานะครับวันนี้ก็คือผมปลอมตัวเนี่ยเพราะความจริงแล้วนั้นผมเป็น สายลับครับลุงสายลับเขาเรียกผมเลยนะครับเรียกทำงานวันนี้ลุงสายลับก็บอกว่ามีงานให้เราทำนะครับลุงสายลับเขาบอกโอ้ย โอ้ไม่ใจเย็นคุณตำรวจผมเป็นสายลับครับโอ้ ไปแล้วจ้าใจเย็นก่อน หลังจากที่ผมปลอมตัวมานานครับแล้วเวลาเข้าสู่องค์กรครับ นะฮะปลอมตัวมาเป็นคนธรรมดามานานครับ โอ้ my god ยังอยู่หลบตรงนี้ครับตำรวจ ผมว่าเนียนว่ะนะชัวร์ไม่มีใครรู้หรอก เห็นปะเห็นปะเห็นปะไปละเลยเลยเลยเห็นปะเลย นะ ปิดไฟด้วย ปิดไฟไงวะ เนี่ยเนียนผมเชื่อผมครับทุกคนนะเนียนมากครับเชื่อผมครับอันนี้ตำรวจไม่มีทางเจอเราได้ครับนะ ผมอยู่ในซอกหลืบตรงนี้นะครับ มาปะวะ เฮ้ย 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 เอา อย่างวะเนี่ย โอ้ my god ยังตามกูเจออีกเหรอยังตามเจออีกเหรอ ถึงที่ทำงานสักทีครับโอ้โห เหนื่อยเลยเมื่อกี้หนีตำรวจ ลุย
I woke up the other morning,
หาไปเลยครับเพื่อความ
all over the inside of my shorts.
มันนะเพื่อความมันทุกคนนะ IAA ครับ สายลับฝอยทองของปฏิบัติการมาว่ะ ไปครับ เรามีรถตำแหน่งครับ รถเจมส์บอนด์ ถึงแล้วทุกคน ตึกนี่กันเหรอ Find and Hack ไหนวะ หาคอมพิวเตอร์ทุกคนครับ อยู่ด้านบนหรือเปล่านะฮะ ผมย่องมาแบบละม่อมวันนี้นะฮะ ค่อยๆขึ้นมาชั้นสอง เปิดประตูมาวันนี้มีใครอยู่เปล่าเฮ้ยเจอว่ะ นี่ไงใช่ป่ะ โอเค แฮกเลยครับ เอาละครับเข้าไปที่นี่ครับ Enter ฮะแฮกเกอร์ แฮกเกอร์ แฮกเกอร์ มาเลยครับแฮกเกอร์ครับเรา นะใจเย็นครับต้องรีบเพราะเรานะค่อยๆแฮกครับปาบ เอาว่ะแล้วเจอไงตำแหน่งไง ไปครับออกจากอพาร์ตเมนต์ครับ ไปครับออก โอ้ย นี่มันต้องเข้าไปใน FBI site ทุกคนครับ ได้เลยเพื่อนยูนิฟอร์มเหรอต้องเปลี่ยนยูนิฟอร์มครับ นี่ครับในนี้มีครับเปลี่ยนยูนิฟอร์มทุกคน นี่เหรอวะ เปลี่ยนยูนิฟอร์ม เอาว่ะ ป๊าบ กลายเป็นช่างแอร์ตำนาน oh my god เอาครับทุกคนเราไปครับ เดี๋ยวก่อนอื่นต้องเตรียมปืนก่อนครับก่อนเข้าไปครับ นี่ครับเก็บเสียงของเราครับเตรียมไว้ก่อนครับเก็บไว้ก่อนครับเรานะไปครับทุกคน เนียนๆนะเนียนๆ เนียนจัดครับทุกคน สวัสดีครับ ผมมาทำแอร์ครับ ขออนุญาตครับ ครับผม ขอบคุณครับ ใช้ลิฟต์ครับเราปึ๊บกดลิฟต์ ป๊าบมา ห้ามเข้าไปครับนี้เราต้อง ค่อยๆเก็บทีละตัวสองตัวฮะ เงียบทุกคนเงียบเงียบครับเงียบครับ เฮ้ย หมาเหรอวะ อยู่นี่เหรอ เกือบรู้เกือบไม่โดนทุกคนโอ้ my god เกือบแตก เฮ้ย สองตัวว่ะทุกคนไม่รู้เหลือเพื่อนตายเนี่ย โบ๊ะโบ๊ะเลยทุกคนพร้อมแล้ว เนี่ยครับเนี่ยครับกิบครับกิบ ต้องหา ฮาร์ดแวร์นะครับ เข้าไม่ได้วันนี้ ฝั่งนี้มีสองวะ มีสองตรงนี้ครับ นิดหนึ่งครับ เราเก็บหนึ่งครับเก็บหนึ่งก่อนเก็บหนึ่งก่อน เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ หมดครับหมดหมดครับ เฮ้ยนี่ไงเจอหนึ่งอันแล้ว ทางเดิมของเรา ปึ๊บเข้าไปอุ้ยพอดีเลยครับทุกคน ยืนทำไมล่ะยืนทำไมยืนทำไมยืนทำไม จัดการสองตัวก็ไปละ สบายเลย เกือบแตกทุกคนโอ้ my god เกือบแตกครับทุกคน ยังอยู่ครับ สองตัววะ สองตัวครับสองตัวครับ ไม่ทันหรอกพ่อหนุ่ม เรียบร้อยครับหมดครับเราหาทำไดครับ ทำไดอยู่ไหนหมดวะ หาไม่เจอเลย ในนี้เหรอมันมีอะไรเนี่ย ได้ครับ1อันครับโอ้2อันครับได้แล้วครับ โอเคฮะ โอเค ผมมีแค่2อันครับนี้เราต้องรีบไปครับเรา ออกจากที่นี่ฮะ ไม่อีกจุดหนึ่งครับอีก2อันนะผมว่า ไปครับ เนียนๆครับเรา ปึ๊บเก็บปืนเรียบร้อยเดินไปเนียนๆนะ เสร็จงานแล้วครับคุณ FBI ผมไปก่อนนะครับ เจอกันนะครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณมากครับ ข้างบนเรียบร้อยดีครับ ใครอยู่ก็อยู่ไปแล้วครับเรา เรียบร้อยทุกคนในจุดหนึ่งฮะ สวนทางมานี้ โอ้ sorry นี่ครับเราต้องไปอีกที่หนึ่งครับจุด B นะฮะทุกคน ตรงไปกับเรา ขวาแยกหน้านี่ครับ ปาบชนนิดนึง นี่ครับตรงมาข้างหน้านี่เองฮะ ต้องทำลาย fuse box ก่อนนะครับ ที่จะเข้าไปนะครับเพราะว่ามันจะalert ได้ครับ อันนี้เหรอเพื่อน นี่เหรอ ตัดไฟตรงไหนวะทุกคน ข้างในป่ะครับน่าจะข้างในนะตัดไฟ นอกไม่มีอะไรครับเข้าเลยครับเราเปิด โอ้มืดตึบอะไรไปเนี่ย เอาเตียวแตก เอา มองไม่เห็นเลยเพื่อน โอ้นึกว่าตัดไฟข้างในทุกคนนะโอ้ตายแล้วเตียวแตกงานหยาบแล้ว ย่าเปิดไฟครับหาของครับทุกคนตอนนี้เราต้องหา ฮาร์ดไดรฟ์ฮะของ FBI เหมือนเดิมครับ ซึ่งตรงนี้มืดมากครับแล้วเตียวแตกแล้วนะฮะรีบหาครับรีบไปดีกว่าทุกคนครับอยู่ไหนวะ รถนี่มีเปล่า ไม่มี นู่นเหรอเจอแล้วครับ ได้ไปหนึ่งอันครับ อันนึงเดียวว่ะ นี่ครับเจอแล้วครับอันนึงครับ โอเคครบทุกคน โอ้ my god ไปแล้วครับ
Jigsaw pieces we need. Lose your tail.
ได้แล้วเพื่อน
This location, and we'll start working out how they fit together.
โอ้ ไปแล้วครับ มันรู้ตัวทุกคนนะ ปัดตูมานี่ฮะ เฮ้ยใจเย็นก่อนหนุ่ม เราต้องไปส่งฮาร์ดแวร์ที่จุด drop off นะทุกคนตอนนี้นะ โอ้ โอ้ย ยังอยู่ครับ รถเฉียว มาเนี่ยครับยังไงกันหนุ่ม รถแข่งได้อะไรล่ะเฮ้ยขวางไหม ไป ขอโทษครับ ผมเจ้าที่ฮะ ไม่ไหวแล้ว เจ้าที่ขอยืมครับ รถเจ้าที่ช้ามากครับขอยืมรถหน่อยครับ โอ้ my god มาเลยครับมาเลยครับ รถสีเขียวสวยงามมากเหมาะกับเรามากครับนี่อันนี้ยืมก่อนเพื่อนนะ ไปเลยเพื่อน เอาวะ โอ้สุดยอด รถชาวบ้านครับเรานะยืมหมดครับ ปัดตูตัวนี้ยังไง โอ้สีโคตรน่ากินรถน้องเลมอนนะ ไปแล้วครับ อุ้ย ถึงแล้วเรานี้เข้านี่เลยครับ เอาว่ะ
Good work today, Agent. Yeah, we'll get the lab rats to work on this and I'll be in touch.
ร้อยเพื่อน เอาเลย ผ่านทุกคนโอ้ my god ได้มา40,000ครับโอ้ภารกิจนี้ฮะ เมื่อกี้ผมไม่รู้ว่าต้องไปตัดไฟตรงไหน <laughs> เข้าไปเฉยเลย มาทุกคนครับหลังเลิกงานเราก็มา ปาร์ตี้ครับ ปาร์ตี้ดีกว่าทุกคนโอ้ ไม่เปลี่ยนนะชุดเชิ้ต มาชุดเนี้ยรีบเวลาไม่ค่อยมีครับ โอ้เพลง ดึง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  สาวมาจ้า มาจ้าสาวแย่ ทุกคนครับนี้ฮะ เราขอลาไปก่อนนะฮะกับคลิป นี้นะฮะแล้วเจอกันคลิปหน้าทุกคนวันนี้ผ่อนคลายอารมณ์ด้วยการ เต้นเย่โยกย้ายโยกย้ายอ่ะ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  โอ้โห สุด สุด ยาวไป ไปทุกคนแล้วเจอกันนะ โยโยโยผ่อนคลายอย่าจัดโย เจอกันทุกคนนะคลิปหน้าครับอย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะจ๊ะ คนป่าบ้าเกมไปแล้วจ้า
Shake it, shake it. Shake it, shake it.